มาพี่น้องกินส้มตำนำกันจ้าพี่น้องจ้า ขนมจีน อ่ะมีอัน สะอมน้ำเด้อพี่น้องสะอมคะคะเฮาขนมจีนถาดเล็กอันนี้กระทองอุไร ดอกทองอุไรมะเขือ นะคะกะหล่ำ โอ้ยน้ำลายแตก อันนี้ก็กะหล่ำเพื่อนอันแถมมาจาก อัน
Speak no, darling.
หมากกระเจี๊ยบนะคะทุกคนอืม อันนี้กะหล่ำแถมมาจากไส้กรอก อ้าว พ่อใหญ่ก็ได้ กล้องคอยก็เลย อันนี้เลยค่ะที่นี่ อืม ไป ก็จะเอาเป็น ทำความสะอาด รถยนต์เพื่ออะไรวะ เครื่องดูดฝุ่นมาพี่น้องมา อืมซิมมันก่อนว่าบ่เอาเพชรปันใดก็สีแดงๆตรงๆ อืม
เผ็ดบ่
อืม บ่เผ็ดปานใด แซ่บอยู่ แซ่บอยู่พี่น้องมา อืม ซื้อเอา เจ้าของก็ซื้อมาคือกันค่ะ ย่านมันโดน ข้าวก็ซื้อ นุ้ยน้อยเพิ่นเพชร ใส่กรอกเนาะจ้ะ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง อืม เขือกรอบดีดี อืม ทองอุไร อืม ตกดอกนะ งามงาม เป็นคมๆหน่อยๆหอมๆ ขมนิดนึงแซ่บคือกันกับดอกแค เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับดอกแค ดอกแคน้อยนะจ๊ะ ดอกแค ดอกแคขาว คล้ายๆกันเลย หอมขมหน่อยๆแซ่บพี่น้อง อืม อืม เอามาแกงอ่อมกับใส่อัน ใส่ไก่ใส่หยังก็แซ่บ อือหือ กรอบแห้ง อืม ผักหลาย อืม อืม ยอดงามงาม ผัก ไม่ไม่ อืม อืม รู้จะเสียงยัง เอาจานมาใส่หรอก อืมเอาจานมาไป เอาจานมาไป กินข้าวไปนำ
อร่อย ไม่เผ็ด
หิวข้าว อืม อย่าใกล้กล้องหน่อย เอามากินรอบนึงละ ท้องอุไร แซ่บ อย่าเพิ่งกล้องแม่นะ อืม